สวัสดีค่ะ พี่น้อง เอฟ ซี สาวน้อยเพชรบ้านแพงค่ะ พบกับช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official ค่ะ อีหล่าเช็คซาวแล้วค่ะพี่น้องค่ะ
หอบเอาความฝัน มาจบอยู่หลัง หานเหมือนฟ้า บันดาลพาฝันเหมารถมาส่ง ให้ได้พบพ่อ กับพ่อผัวดาวง ถึงดีใจ ต้องยืนงงเพราะว่าหนาวนับเฮาวงหมอลำ หัวหน้าเพิ่นถามอีหลาพอลำพอลองได้บ่ ตอบไปบ่ได้คือพอแปลว่าบ่เก่งคือล้างตัวล้างตา บ่คิดว่าพ่อเพิ่นสิเมตตาเด็กน้อยตาดำดำเรียนร้องเรียนฟ้อนก่อนลำเพิ่นว่าลังเทื่อมี เอฟ ซี นำเขา เอาลงจากน้ำฟ้า ให้ใส่เชียร์หลานสาว ผู้หอบฝัน มาลัง หาน ออกมาสาน้ำตาล้นยาอาจารย์ แสงจันทร์ฉายส่องสะท้อนใจน้องให้ห้ำให้ ผู้บ่าวเมืองน้องหายอายสังลืมน้องได้ นัดกันปีนี้สิมาพอเบิ่งบังไฟ พญานาคฝากหัวใจไว้ ฉันหรือไงปล่อยให้น้องรอออกพรรษาว่าสิมาพอปล่อยให้น้องรอ บ่เห็นห้องไง นับมือถ้าออกพรรษาสิมาพออายคนที่ฝากหัวใจคุณพ่อมาใจในวันสงกรานต์เดือนเมษาที่ผ่านมาก็ยังไม่นานไอ้พาไปนั่งหน้าหานเบิ่งหมอลำที่วัดโพธิ์ชัยบอกพอกันไหมให้มาเจอมือออกพรรษาจากวันนั้นเป็นต้นมาได้คุยกับอายผ่านเฟซทางไลน์พอหาสักพักจนน้องนั้นได้หาปักใจหอดเดินมาเยี่ยมหานหรือว่าอายนั้นเป็นอีหยัง น้องตั้งตารอนักพอมือออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังว่ามาตัวให้ทายอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งบังบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องฟังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไม่ยังมาบอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องหาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องหาบ่มาจอยกับคนที่สักให้จบกันไปแบบนี้คำลาขอเช็ดน้ำตาหน้าแสงไปที่เฟซเสียใจเมื่อออกพรรษา ขอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง น้องตั้งตารอนัดพอเมื่อออกพรรษาเป็นอย่างไอ้จังบ่มาตัวให้ทาอยู่ลองลองผู้สาวปากขาดคืนนี้หัวใจหม่นมองนั่งเบิ่งบังไฟพญานาคแล้วน้ำตาน้องบังได้ยินเสียงคนโห่ร้องแต่ตัวน้องนั่งนองน้ำตา ไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกไอ้บ่มาเพราะตั้งใจมาหลอกเป็นหยังมาบอกให้น้องคอยตั้งหาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องหาตัวให้ฮักมาตัวให้น้องหาบ่มาจอยกับคนที่สักให้จบกันไป แดดที่คำลาพอแจ้งตารักแสงไฟที่เพชรเฮียใจเมื่อออกพรรษา พอทิ้งสัญญา ริมฝั่งแม่โขง ขอบคุณค่ะ มาเดี๋ยวพอยุทธ
อากาศเปลี่ยนแปลง เป็นโรคผิวหนังเลย อากาศเปลี่ยนแปลงเป็นโรคผิวหนังเลย ทักทาย เอฟ ซี แฟนคลับพี่น้องนะครับทางบ้านดำดึงพี่น้องทางตำบลดินแดง นะครับแฟนเพลงพี่น้องทางอำเภอไพรบึงพี่น้องทาง อำเภอในเนี่ยหลกเป็นเดียวนี่พายุ ขุนหาร
เอาพอคือหู
ปรังกูฮะ
พอคือหูล่ะบ่หูเด้
บ่ฮู้สิไปใช้ปีไก่เที่ยวอยู่เบิดปีเนาะ ปีนี้อีกเบิดปีอีก วันนี้เป็นบัตร ลงคอและลงจมูกก็เลยไม่ไม่ไม่อยากจะใกล้ลูกสาวเท่าไหร่ ทำไมคิดถึงกันไปใช้อีกคนที่นี่ เอาพี่น้องมาหอดมาถึงเราแวะเข้าไปบูธงานของฮอนเดอร์นะครับกับกะทิสดแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์ตรา
อร่อยแท้
อร่อยดีอร่อย ดี
อร่อยแท้ไหม
ทั่วไทยอร่อย
ทั่วโลกค่ะ
ไกลทั่วโลกนะครับแวะเข้าไปมื้อนี้เมนูอย่างมื้อนี้เฮ้า ลอดช่องเหมือนเดิมใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
วันนี้เป็นอะไร
ทับทิมยักษ์ค่ะ
ฮะ ทับ ทับทิมกรอบเออแวะไปชิมไปได้แม่พาลูกพาเต่าจูงแขนลูกแขนหลานไปผู้ทางบุญจังบาทเนี่ยแจกฟรีนะครับฟรีฟรีชิมฟรีเอาอีหลาสุดสีชมพูลุกไปย่างไปหาเลยแล้วจังบาทให้ลูกกันย่างไปชิมอยู่หันเดอร์ที่บูธงานของเรานะครับเดินไปชิมให้หน่อยลิ้มชิมรสดูแล้วนะครับติดอกติดใจซื้อติดไม้ติดมือเมื่อบ้านหรือไปซื้ออยู่บ้านก็ได้นะครับท่านจะได้ความสดความหอมเอ่อความอร่อยความแซ่บนะครับเอาพอหลอดมาซอยข่อยแต่ไม่งอกแล้วกันละ
ทับทิมกรอบจ้า
เอฟ ซี แท้เด้อพี่น้อง <laughs> ฮู้จักเบิด คุณยายฮู้จักเบิดทุกคน ค่ะพี่น้องค่ะคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนเนาะค่ะเนาะพ้อกันคลิปหน้าค่ะขอบคุณพี่น้องหลายๆเด้อค่ะฝากช่องนนท์ชานนท์ลำเพลิน Official อีกจักช่องหนึ่งแหน่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ